สวัสดีค่ะครูจอมแจมค่ะ วันนี้นะคะก็มีข่าวอัปเดตล่าสุดสำหรับการเดินทางเข้าประเทศอังกฤษในช่วงที่มีโควิดแบบนี้ค่ะ หลายๆคนคงจะจำได้นะคะว่าประเทศไทยถูกจัดให้อยู่ใน Red list ในการเดินทางเข้าประเทศอังกฤษ ซึ่งก็จะมีกฎของการเดินทางและการกักตัวที่เยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยค่ะ แต่ว่าข่าวดีนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ ประเทศไทยถูกจัดออกจาก Red list แล้วนะคะ ดังนั้นการเดินทางเข้าประเทศอังกฤษทำได้ง่ายมากๆ วันนี้จะมาเล่าให้ฟังค่ะ ค่ะสำหรับขั้นตอนแรกนะคะ คือขั้นตอนการเตรียมเอกสารก่อนการเดินทางเข้าประเทศอังกฤษค่ะสำหรับการเดินทางเข้าประเทศอังกฤษค่ะ หากใครได้รับการฉีดวัคซีนครบ สอง เข็มแล้วค่ะ ต้องมีเอกสารยืนยันการฉีดวัคซีน ไม่ว่าจะเป็นวัคซีนพาสปอร์ตหรือเอกสารยืนยันการได้รับการฉีดวัคซีนครบ สอง เข็มที่ออกโดยราชการค่ะ โดยที่ผู้เดินทางเข้าอังกฤษนะคะ จะมีได้สองแบบคือผู้ที่ต้องกักตัวและผู้ที่ไม่ต้องกักตัวแล้วค่ะ ผู้ที่ไม่ต้องกักตัวแล้วเมื่อเดินทางถึงประเทศอังกฤษนะคะ คือกลุ่มคนที่ฉีดวัคซีนครบ สอง เข็มแล้ว โดยเป็นวัคซีนยี่ห้อ แอสตราเซเนกา ไฟเซอร์ โมเดอร์นา หรือ จอห์นสันแอนด์จอห์นสัน เท่านั้นค่ะ โดยการฉีดวัคซีนอาจจะเป็นสูตรไขว้ได้ เช่น ฉีด แอสตราเซเนกา เข็มแรกและเข็มที่สองเป็นโมเดอร์นา แต่ว่าคนที่ฉีดซีโนแวค สอง เข็มจะยังเดินทางเข้าไม่ได้นะคะโดยรวมไปถึงการฉีดวัคซีนสูตรไขว้ เช่น การฉีดไฟเซอร์เข็มแรกและเข็มที่สองเป็นโมเดอร์นา หรือว่าการฉีด แอสตราเซเนกา เข็มแรกและเข็มสองเป็นไฟเซอร์ อย่างนี้ก็เรียกว่าครบโดสการฉีดวัคซีนครบ สอง เข็มค่ะ ส่วนวัคซีนยี่ห้ออื่นๆ เช่น ซีโนฟาร์ม หรือซีโนแวค หากฉีดครบ สอง เข็มแล้ว ตัวนี้จะยังไม่ได้รับการยกเว้นการกักตัวนะคะหากฉีดวัคซีนครบ สอง เข็มตามที่พูดมาเมื่อกี้แล้วนะคะ คนที่เดินทางเข้าประเทศอังกฤษไม่ต้องกักตัวแล้วค่ะ แต่จะต้องมีการตรวจโควิดในวันที่สองนะคะ โดยส่งให้รัฐบาลของเขาเก็บไว้เป็น record แต่ไม่ต้องกักตัวค่ะส่วนอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ คือกลุ่มผู้ที่ยังต้องกักตัวเมื่อเดินทางถึงประเทศอังกฤษ ก็จะตรงกันข้ามกับกลุ่มแรกก็คือ กลุ่มคนที่ยังฉีดวัคซีนไม่ครบ สอง เข็ม หรือยังไม่ครบโดสนั่นเองค่ะโดยจะรวมไปถึงนะคะ คนที่ฉีดซีโนแวคเข็มแรกและมาเป็น แอสตราเซเนกา เข็มที่สอง แบบนี้ก็ถือว่ายังไม่ครบโดสนะคะ ดังนั้นค่ะ เมื่อตัดสินใจจะเดินทางไปประเทศอังกฤษค่ะ จะต้องมีการกักตัวให้ครบ สิบ วัน โดยที่ก่อนการเดินทางค่ะ จะต้องทำการสั่งจองชุดตรวจโควิด ให้ส่งไปที่กักตัว เพื่อตรวจโควิดในวันที่สอง และวันที่แปด รวมถึงการเดินทางค่ะ จะต้องมีการตรวจโควิด test โดยวิธีการ พี ซี อาร์ test ล่วงหน้าก่อนการเดินทาง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงค่ะ ดังนั้นค่ะ สำหรับคนที่จะเดินทางเข้าประเทศอังกฤษ หากฉีดวัคซีนครบแล้ว ให้เตรียมวัคซีนพาสปอร์ต หรือเอกสารยืนยันการฉีดวัคซีนค่ะ ทำการจองตั๋วเครื่องบินให้เรียบร้อย แล้วทำการกรอก Passenger Locator Form ก่อนการเดินทาง สี่สิบแปด ชั่วโมงนะคะ ส่วนการตรวจโควิด สำหรับคนที่ฉีดวัคซีนครบแล้ว ไม่จำเป็นต้องตรวจโควิดนะคะเพียงแต่ว่าต้องสั่งซื้อชุดตรวจโควิดค่ะ ให้ส่งไปที่พักเพื่อทำการตรวจโควิดในวันที่สองค่ะ สำหรับกลุ่มที่ยังฉีดวัคซีนไม่ครบค่ะ ให้ทำการเตรียมเอกสารให้เรียบร้อย เช่น เอกสารการตรวจโควิด เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก่อนเดินทาง เอกสารการจองชุดตรวจโควิดในวันที่ สอง และวันที่ แปด เพื่อนำ reference number มากรอก passenger locator form ก่อนการเดินทางค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจาก Royal Thai Embassy in London นะคะ ที่ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับทางเรา เดี๋ยวยังไงเราจะแปะลิงก์ข้อมูลที่เป็นประโยชน์สำหรับคนที่เตรียมตัวเดินทางเข้าประเทศอังกฤษ ให้เข้าไปศึกษาหาข้อมูลเพิ่มค่ะ และสำหรับข้อมูลในการเดินทางเข้าประเทศอังกฤษต่างๆ ถ้ามีการอัปเดตเพิ่มเติมทางเราจะมาอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ